ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเช้านี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจ๊นางชุดสองตัวสามตัวนะคะหลักหลักร้อยนะคะ งวดที่แล้วหลุดกับท่านผู้ชมค่ะเข้าไปหลักร้อยเข้าตะหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ เข้าตะหลักร้อยก็บ่เป็นหยัง ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา งวดที่แล้ว สูตรสามตัว เข้าสูตรสอง เข้าเจ็ดห้าสามตรงๆนะคะแอดบ่ได้เอาลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ ก็บ่คิดว่ามันสิไปสูตรสองนะคะเพราะว่าสูตรหนึ่งนี่เดินดีมาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรหนึ่งนี่เดินดีมาตลอดนะคะ เมืองสถิติเรา ให้ท่านผู้ชมเมืองนำ นี่ค่ะดู เดินดีมาตลอด สี่ห้าสามแปด แปดสี่ห้า สามแปดสี่ห้า ห้าสามหกห้าสามมึงดูเลขตัวเก่า เจ็ดหกห้าสามเมื่อคืนนี่ออกหกเจ็ดห้าสาม ไม่ได้ไปไกลเด้ แล้วงวดนี้ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ไอ้เก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้ามึงดู งวดนี้หลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้หลุดไม่เป็นไร แอดภาพไปต่อเนาะค่ะเนาะ หลุดค่ะอ่าไม่เป็นไรไปต่อนะคะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ใครอยากถือชุดสามตัวสองตัวชุดสามตัวก็ชุดสี่ตัวเจ๊นางเป็นคนมักเลขสามตัวสี่ตัวท่านผู้ชมค่ะบ่เปลืองตังค์พร้อม คือถ้ามันบ่ถือเข้าก็บ่ได้เสียหลาย ถ้าถือมัน มันแบบได้แข็งๆเลยนะ แอดก็เลยมัก เสาะแสวงหาสูตรนี้ ท่านผู้ชมก็ตามแอดไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ บ่ผิดหวังดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาเจ๊นาง วิ่งรูด วิ่งรูดเก้ากับหนึ่ง ชุดจับคู่ แอดบ่จับคู่ให้หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ชุดจับคู่จะมี หนึ่งเก้า สองเก้า กลับทุกตัวนะคะ หนึ่งเก้า สองเก้า ศูนย์เก้า หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าเก้า หนึ่ง ถ้าเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ห้าแปด หกแปด เอาเอาเก้าตัวแล้วกัน เก้าดีสิบดี ส่วนชุดสามตัว ชุดสามตัวแอดจะให้ไปเลยเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ไปพิจารณา ได้ไปพิจารณา ได้ไป กลั่นกรองอีกเทื่อหนึ่ง ลาวพัฒนาชุดสามตัว ชุดสามตัว ชุดสี่ตัว ใครอยากได้ไปเอา ใครอยากได้จังโทรมาส่วนตัวนะคะ ชุดสี่ตัว แอดเฮ็ดสามตัวสี่ตัวไว้ ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง บ่เข้าอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า เอ่อ ตัวเลขที่ผ่านมาน่ะมันเข้า เขาบ่แม่นว่าแอดบ่ถืกนำ แอดถืกนำพร้อม เอฟ ซี เฮาก็ถืกนำพร้อม มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา อ่ะ มีแค่นี้ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวเป็นน้ำจิ้มให้ท่านผู้ชมไป แอดบ่เน้นตัวใดนะคะ ถ้าจะเน้นก็คือมื้อวันที่วันพุธตอนบ่ายนะคะ วันพุธตอนบ่าย อันนี้ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาไปเสี่ยงไปฝันก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้ ขออนุญาตทบทวนนะคะ ลาวพัฒนาของเจ๊นางวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิ่งรูดที่ เก้า กับ หนึ่ง จับคู่มี หนึ่งเก้า สองเก้า ศูนย์เก้า หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หนึ่งหนึ่ง ห้าแปด หกเก้า นะคะ อีกตัวหนึ่งคือเก่าเก่าเด้อท่านผู้ชม อย่าลืม แต่แต่ว่าวันพุธนี่มันต้องเป็นหนึ่ง วันพุธต้องเป็นหนึ่งหนึ่ง เอาบ่แน่บ่แน่ อันใดก็เกิดขึ้นได้คือกัน เอ่อ ตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง หกหนึ่งเก้า หกสองเก้า หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า มีแค่นี้ เอาขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคดีโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้เป็นปีดี ปีโชคหมาน ปีกอบโกยเอาเงินเอาทองของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไปตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดา เอ่อ ปีหกเก้า ปีหกเก้าเข้ามาจักงวดแล้ว ปีหกเก้าเข้ามาตั้งแต่ห้ามกราเข้าสองตัวสามตัวสี่ตัว เจ็ดมกราเข้าสาม สองตัวสามตัวสี่ตัว เก้ามกราเข้าสองตัวสามตัวสี่ตัว สิบสองมกราหลุด สิบสี่มกราจะเป็นยังไงไปพิสูจน์กันนะคะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมแชร์ไปด้วยค่ะเด้อ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนที่ดูแลที่เขามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ